โลกที่หายไป ลมกรรโชกแรงพัดฝุ่นสีเทาขึ้นจากพื้นดิน กลิ่นของสนิมและแร่โลหะและเนื้อที่เน่าอบอวลอยู่ในอากาศ ซากตึกคอนกรีตที่เหลือแต่เค้าโครง ซากอารยธรรมเก่าแก่ เด็กสาวร่างเล็กรีบพุ่งวิ่งผ่านซอกตึกด้วยความว่องไว เธอหยุดหายใจ เมื่อได้เห็นเงาดำๆบนฝาผนังเคลื่อนไหว เสียงกดดังปี๊บปี๊บของเครื่องตรวจจับฝ่าดังขึ้นจากถนนอีกฝั่ง รีบหน่อยสิ ก่อนที่หุ่นยนต์ยามจะมาเจอ เฟยาพำพึมกับตนเอง พลางกำขนมปังแข็งๆที่ขโมยมาแน่น ขาของเธอรีบพุ่งเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน ซ่อนตัว หลังท่อไอน้ำเก่าๆ เธอหายใจหอบด้วยความร้อนรน และความร้อนจากท่อค่อยๆซึมแทรกเข้าผิวหนังของเธอ แต่เธอก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะเคยชิน ที่นั่นในหลุมหลบภัยเก่าแก่ เด็กสิบกว่าคนรอเธออยู่ด้วยความหิวโหย พี่เซยา ได้อะไรมาบ้าง เงียบน่าเจ้าพวกบาจี้ เอ้า คนละคำก็ยังดี เธอโยนเศษขนมปังลงพื้นราวกับไม่ใส่ใจ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเธอนั้นอดมาหลายมื้อแล้ว เพื่อแบ่งให้พวกเขา ในค่ำคืนนั้น ในความมืดมิดของหลุมหลบภัยมีเพียงแค่แสงสีฟ้า จากเทียนพลังแสงเสียๆที่ยังพอให้เห็นกันได้ เซยาเอาผ้าคลุมตนเอง แล้วแอบอ่านหนังสือเก่าๆ หนังสือที่พูดถึงโลกสีเขียว น้ำตกสูงและทุ่งข้าวโพด ตำนานหินโคราพลังฟื้นฟูโลกบ้าไปแล้ว โลกมันพังไปหมดแล้ว ยังจะฝันอีกเหรอ เธอก็อดที่จะฝันไม่ได้ แม้ในใจลึกๆของเธอจะไม่ได้อยากอยู่ ในโลกที่ตายแล้วแบบนี้ก็ตาม วันต่อมา เธอเดินเข้าไปในเขตหวงห้ามของเมืองใต้ดิน ที่นั่นเต็มไปด้วยเศษเครื่องจักรเก่าๆ และหุ่นยนต์ไร้ชีวิต แต่ในซากชั้นล่างสุดเธอก็เจอกับประตูเหล็กที่ไม่มีใครกล้าเปิด บนแผงควบคุมเก่าแก่ที่มีคำเขียนว่า โครโนคลอ เครื่องย้อนเวลาเหรอ พวกเขาส่งของกลับอดีตได้ แต่ถ้าฉันไปข้างหน้าแทนล่ะ เซยายิ้มก่อนที่จะเริ่มแตะปุ่มสีแดง และทันใดนั้นเธอก็สลบไป เธอตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นและกลิ่นสนิม มีเพียงแค่กลิ่นของดอกไม้และอากาศที่บริสุทธิ์แทบ ทำให้เธอใจหายและพูดไม่ออกเลย แถมเธอยังรู้สึกหายใจลำบากมาก เพราะมันไม่ชิน ต้นไม้สูงท่วมหัว เมืองลอยกลางอากาศ ลิฟต์โปร่งใสที่ขึ้นลงได้โดยไร้เสียง นี่มัน โลกจริงๆหรอ หรือว่าฉันตายไปแล้ว คนในชุดเรียบหรูเดินผ่านเธอ เต็มไปด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย ไม่มีใครมองเธอเลย ไม่มีใครถาม เฮ้ย ฉันมาจากโลกในอดีตนะ ฉันต้องการหินโครา ไม่มีใครหยุดและไม่มีใครตอบ เธอหงุดหงิดจนปาหินใส่ตึก และกระจกก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่เธอก็กลับหยุดด้วยโดรนล่องหน เธอถูกช่วยไว้จากโดรนโดยเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่หลุดจากกาลเวลาสินะ พวกเราเรียกเธอว่านักไถ่ฝัน นักไถ่ฝัน นักไถ่ฝันมันช่วยอะไรได้ คนที่โลกในอดีตกำลังจะตาย เขาพาเธอไปยังห้องนิเทศการปิดตายที่นั่นมีหินขนาดใหญ่เท่ากับหัวใจคน วางนิ่งอยู่บนแท่นหินโครา มันมีอยู่จริงๆ แต่พวกเราไม่ใช้งานมันแล้ว ทำไมล่ะ เพราะพวกเรารู้ว่าโลกที่สมบูรณ์ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอีก มันต้องการเพียงแค่สมดุลเท่านั้น บ้าบอ สมดุลเหรอ และอดีตล่ะ พวกเราเคยอดอยากล่ะ เธอเรียกนั่นว่าสมดุลเหรอ เซยารู้สึกหงุดหงิดแปลกๆ จนอยากที่จะแย่งหินกลับ แต่ลาอุสก็เตือน เธอโลกมันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยพลังอย่างเดียวหรอกนะ มันต้องเปลี่ยนใจของผู้คนก่อน เธอก็เริ่มหวั่นไหวอีกครั้ง หินนี้อาจมีพลังฟื้นฟูโลกก็จริง แต่อาจจะไร้ความหมายถ้าคนยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ความขัดแย้งในใจของเซยาก็ลุกโชยขึ้น เธออยากได้หินกลับไปเพื่อช่วยโลก แต่มันก็ไม่เข้าใจเลยว่าความหมายของคำว่าสมดุลในโลกอนาคตนี้ คืนหนึ่ง หลังจากที่เธอหลบหนีผู้รักษาความสงบ เซยาก็พูดกับลาอุส ถ้าฉันเอาหินไป โลกของฉันจะเปลี่ยนแปลงจริงหรอ บางทีเธออาจจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งสำคัญบางอย่าง เซยาเงียบไป หัวใจของเธอรู้ว่าคำตอบนั้นคืออะไร วันต่อมาเซยาแอบเข้าไปยังห้องเก็บหินโครา และจับมันไว้ในมือ หัวใจของเธอก็เต้นรัว เสียงของคนก็เข้ามาใกล้มากขึ้น เซยารู้ว่าจะถูกจับได้ หนีไปเถอะ ฉันจะอยู่ที่นี่ เธอบอกลาอุส ช่วยพาโลกของฉันไปด้วยเถอะ ลาอุสไม่พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้าอย่างเข้าใจ เซยาถูกนำตัวไปยังห้องนิเทศการ ที่ถูกล็อกและล้างความทรงจำ แต่ก่อนที่เธอจะถูกลืม หินโคราก็ถูกส่งกลับมายังอดีต ผ่านคลื่นย้อนเวลาที่เธอเคยพบ เฟยาฟื้นขึ้นมาในโลกที่แห้งแล้งเหมือนเดิม มือของเธอจับหินโคราไว้แน่น แต่เซยาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว เธอเรียนรู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่หินที่เปลี่ยนแปลงโลก แต่คือใจที่กล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองและคนรอบข้าง เราไม่ต้องการพลังงาน เราต้องการความหวัง เซยารวบรวมเด็กตัวเล็กๆ และผู้รอดชีวิตในหลุมหลบภัย เธอพูดกับพวกเขาด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปว่า เราจะสร้างโลกใบนี้ใหม่ ที่เริ่มจากความรักและความเข้าใจ ไม่ใช่แค่พลังวิเศษ และในคืนหนึ่ง แสงสว่างอันนุ่มนวลจากหินโคราก็เริ่มส่องแสงสว่างขึ้นในใจของทุกคน